ก็ปืนนะ
กระตุ้นกระตุ้น
มันไวหน่อย เอาด้วยอ่ะ
อิ่มบุญอิ่มใจนะคะสาธุคุณด้วยนะคะ
ครับ ครับแปดสิบไม่ทันนี่
เอาพี่ แกเคยขับแบบนั้น แกเคยขับแต่
กันนะคะเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋า
มาได้
สวัสดีนะคะ ต้องไม่ดากกอกนะคะ นี่ระหว่างเดินทางมาก็มานั่งกินข้าวนะคะ
ใช่คุณทองเพียรแล้วก็เพื่อน
ไปเก็บพื้นที่พร้อมลุย
ต้องแกะไม่ได้กินอย่างนั้น
หน่อไม้นะคะแล้วก็
เอา
นึ่งเห็ด
มันออกเอาหัวมันออก
ไก่ย่างนะคะ
ทำมาให้หมดเลย
ไม่ต้องกินหัวมันนะคะปีกออก เอาแค่ปีกแมงด้วย
ป้าดกางเกงพี่ได้บ้านนอกคึกคักแท้ กางเกงคึกคักแท้
แต่ไม่รับประกัน
พร้อมลุยน้ำเลยบอกชุดนี้น่ะ
มันมันดี แซ่บหลายถ้ากินปีกก็มันแข็งไงสวัสดีค่ะ หน่อไม้ก็อร่อยอร่อยนะคะ
นี่นะคะบรรยากาศก็อบอุ่นพอสมควรนะคะเนาะ นี่นะคะนี่ ก็อิ่มๆแล้วนะคะ อิ่มแล้วก็เริ่มถอยออกแล้วนะคะเนาะ
แม่แล้วนะแม่
ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ เตรียมต้อนรับอย่างดีเลยนะคะ เป็นไงคะพี่ออส โอ้ยต้องห่อเลยบะลูก
แม่
แมงตับเต่ามันอร่อยเนาะ
ว่าแม่อะไรบอกป้าเตรียมมาให้แกะ
มันมันแต่มันแข็ง ถ้าคนมีฟันอ่ะโอเค
แล้วก็เพื่อน ต้องขอขอบคุณนะคะวันนี้ แต่อีกคุณพี่คนนึงน่ะชื่ออะไรไม่รู้ เพื่อน เพื่อนเพื่อนที่โรงเรียน
เอากินยังงานยังไม่อิ่มอยู่
โอ้ย มาทีหลังเนาะ
ใช่แกไปครั้งนั้นแกก็ไปด้วย ครั้งนั้นแกก็ไปด้วยไหน
เอาเก็บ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 พี่น้อง
อ่ะเก็บเก็บค่ะเก็บเก็บเก็บเลยเอฟวิวเก็บเลย เอาให้วีออสไปเลยแมงน่ะ เออแมงน่ะแมงน่ะเอาให้วีออสไปเลย
เราด้วย
มาใส่ถุงใส่ถุง อ๋อได้เอาเลยเอาเลย
ใจร้อนไป
เก็บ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 
เลย นี่ค่ะเจ้าของอาหารอร่อยอร่อยวันนี้
นี่นะคะ ต้อง
ขอบคุณมากเจ้า
พี่
สวัสดีค่ะ
กราบขอบพระคุณนะคะสำหรับกับข้าวมื้อนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้เจริญเจริญนะคะ
โรงเรียน
ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะนี่นะคะที่เตรียม พี เอฟ ซี ใจดีนะคะ เตรียมต้อนรับอย่างดีนะคะนี่ กับข้าวนะคะ
จะไม่เป็นน้องไหม อ๋อเหรอ เราไปพูดกัน
อืมมามีแขวสั่น
เราคุยกันในในไลฟ์แล้วใช่ไหมบอกว่าทำกันทำแน่ขอโทษ เราขอโทษนะตัว เราขอโทษนะตัว
เอาแม่พี่เขาเข้าพ่อกินบ่
ครับ
พ่อค่ะพ่อเหลือค่ะ
เอาได้ปัง
แล้วแล้วแล้วไปด้วยกันไหมตัว ตัวจ๋าไปด้วยกันไหมไปด้วยกันไหมไปกับ
นี่นะคะก็จะเก็บเก็บแล้วนะคะเนาะ
แม่พี่กล้วยนะเขาให้ค่ะ
ป้าไหมไปกับป้ากับลุง
ให้ได้กินได้ค่ะ เอามาให้กินค่ะ
ขึ้นไปแล้วถือไปแล้วนี่ของเรานี่ยายถือขึ้นไป
นี่นะคะเอสบีก็จะเตรียม
ใส่กันเลยลูก
เก็บแล้วนะคะ
เอ๊ะ
ค่ะ
พี่อ๋อคุยเอฟ
แซ่บค่ะ
ซี หน่อยดิ
ต้องกราบขอบพระคุณนะคะที่
ไปไหนมาเป็นไงบ้าง
ต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ
เทียบครับอยู่เทียบพักหนึ่ง
ไปด้วยกัน
มาแล้วจะมี
อ๋อเหรอ
มาเอฟ
น้องมณีน้องมณีไป
ซี
อ๋อน้องมณีคิดว่าเป็น
ด้วยกัน
เอฟ ซี
โอ้ได้ไหม
นี่นะคะ
จานนั้น
โอตี้
นี่ เราก็เก็บกันแล้วนะคะนี่
ที่ไหนที่ไหน ลุกมาลุก
อุ้ยซุปหน่อไม้นะคะนึ่งเห็ดนะคะ
โอ้คิดถึงลูกพี่ว่ะ พี่อ๋อไม่ใช่พี่ครับพี่อ๋ออยู่ปทุมนะ
ลูกน้องกูเนี่ยโอ้ยตายตายตาย
โอ้ย
พี่หน้าโรงเรียนมึง
เดี๋ยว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 
นอนร้องไห้อยู่บ้าน
เดี๋ยว
ถึงพี่อ๋อ
ช่างพงช่างพงอย่าอย่าอย่าจุบกันนะ
เนี่ยนอนร้องไห้อยู่บ้านคิดถึงพี่อ๋อน้ำตาไหลโอ้
นี่นะคะ
โอ้
พี่อ๋อพี่อ๋อพี่อ๋อมาอยู่แค่สองสามวันคิดถึงจังเลย
ย ข่อย แล้วข่อย
เงาเงาเงา
ข่อยคนลุกเลย
เออ
โอเคนะพวกเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวพวกเราเดินทางไปเนาะ
ค่ะ
ไปที่ไปที่ไหนลุง ไปที่นู้นใช่ไหม ที่นี่ไงไปพี่ออกป่ะบ้านเราในบ้านมะกอกบ้านมะกอก
ไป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 บ้านมะกอกก่อนนะคะ
ป้า
เดินขึ้นรถนะคะ
ล้นกระบะ
โอ้โห
มันล้นกระบะ
อันนี้ก็มาสมทบเลยนะคะ
เนี่ยแล้วลุงพื้นเหรอ ป้าแป๊บนึง
ล้นก็ต้องแบ่งแบ่งใส่รถนะคะเนาะ
มันล้นค่ะมันล้นค่ะรถพิต้ามันล้น
ป้ากดแป๊บนึงของเรานะคะ
ก็เลยต้องถ่ายไปที่รถลุงฟื้นด้วยนะคะ
โอ้นี่ไง
นี่ค่ะ
ต้องถ่ายรถนะคะ เพราะว่ามันเต็มนะคะมันเต็ม
ใช่มันเต็มค่ะ
ค่ะ
มันเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปหน่อย ขอไปหน่อย
ไม่กี่ถุงเอง
จะได้มาช่วยนะคะ เดี๋ยวค่ะ